ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูทุกท่านด้วยความเคารพครับ EP 2 นี้ก็เป็นนิเทศออนไลน์สไตล์ศน.เหลิมนะครับที่จะเริ่มเข้มข้นขึ้นก็คือคุณครูสอบถามในเรื่องของการทำใบงานการทำสื่อออนไลน์ on hand เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับว่า ทำอย่างไรให้น่าสนใจนะครับตอนนี้ มันมีเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้าง จะมาตรฐานแล้วก็มีคนเข้ามาใช้งาน ทั่วโลกเลยนะครับ รวมทั้งผมเองนี่ก็ใช้บริการของ Live Worksheet นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เราสร้าง ใบงานขึ้นมาแล้วเด็กสามารถทำบนโทรศัพท์มือถือถ้าใครเคยติดตามสื่อของศน.เหลิมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะทำบน Live Worksheet นะครับ ไปดูนะฮะ ตัวนี้คือเว็บไซต์ Live Worksheet นะครับ คุณครู เอาปากกามาจดไว้ก็ได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับบ้านอยู่ติดถนนนะฮะจะมีรถราผ่านไปผ่านมานะครับ liveworksheet.com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่คุณครูสามารถสร้างใบงานบนโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับซึ่ง มี หลายท่านนะครับทำคลิปแนะนำการใช้ Live Worksheet นะครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันนะครับ เวลาเราเข้าไปใช้งานเราต้องสมัครนะครับแล้วก็ กรอก password เข้าไปนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยผมก็จะมี username ว่า ICT Surin 3 แล้วก็มี password นะฮะ ต้องสมัครเข้าไปนะครับถึงจะไปใช้งานได้นะครับ เมื่อเข้าไปใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่อง Live Worksheet นะครับ เคาะ Enter เข้าไปนะครับก็จะมีใบงานมากมายเลยนะครับจากต่างประเทศนะฮะเห็นไหมฮะ ระดับประถมศึกษาทางนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วทีนี้ใบงานที่ผมสร้างอยู่ตรงไหนนะครับก็จะอยู่ที่ My Worksheet นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะฮะว่าใน My Worksheet นี้ทำอะไรไว้บ้างนะฮะ อันนี้คือใบงานทั้งหมดนะครับที่ผมสร้างนะฮะขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนแรกนึกว่า โอ้นี่มี next อีกนะฮะแปลว่ามากกว่านี้นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ มีภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ภาษาไทยก็จะมีประมาณนี้นะฮะวิชาที่ผมสร้างนะเดี๋ยวลองเน็กดูนะฮะ โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะทำใบงานเยอะขนาดนี้นะฮะเนี่ยเน็กอีกนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะจำกัดนะฮะ ปรากฏว่า มันให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยใบงานผมนะฮะ อันนี้อดีตนะฮะ มันจะให้ล่าสุดอยู่ข้างหน้านะครับ นะ เราสามารถใส่เสียงเข้าไปก็ได้นะครับเช่นให้เด็กคลิกฟังเสียงแล้วก็สะกดตามประมาณนี้หรือเลือกคำตอบนะครับ หรือแบบโยงเส้นหรือแบบพิมพ์หรือแบบเช็คนะฮะเนี่ย หรือแบบ เนี่ยมาดูคณิตศาสตร์นะแบบนี้ก็มีนะ แบบนี้นะครับ ครับพาท่อง Live Worksheet แล้วนะครับเดี๋ยวจะแนะนำต่อนะครับไปจนถึงสามารถทำได้เลยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ การเข้าไปใช้งานนะครับ ใน PowerPoint นี่แหละนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะออกแบบบน PowerPoint นะครับ นะฮะแบบนี้นะครับ ซึ่ง เวลาเราออกแบบแล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้งานบน Live Worksheet ได้ด้วยนะครับเราแปลงเป็น PDF นะฮะแปลงเป็น PDF ก่อนนะครับแล้วก็ อัปโหลดขึ้นไปที่ Live Worksheet นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำงานสลับกันไป สลับกันไปมานะครับระหว่าง PowerPoint กับ Live Worksheet นะครับ พอจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับว่าการทำงานของสน.เฉลิมชัยนะครับทำอย่างไรนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ Live Worksheet นะครับเดี๋ยวจะแนะนำใน EP ต่อไปหรือสนใจในเรื่องของการทำใบงานบน PowerPoint ให้เป็นคลิปวิดีโอนี้ก็จะแนะนำนะครับใน EP ต่อไปหรือท่านใดสงสัยสอบถามเข้ามาเลยนะครับผมจะ ตอบคำถามทันทีนะครับผ่านการ stream แบบนี้นะครับโดยใช้ OBS Stream นะครับก็จะแนะนำค่อนข้างจะคล่องหน่อยนะครับสำหรับ EP 2 นี้นิเทศออนไลน์สไตล์ ศน.เหลิมจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ